liverpool ต้องการคว้าตัวเนย์มาร์คนใหม่
ซัดแม่ง
กดไลค์แล้วจะติดตา กดติดตามแล้วจะติดใจพัมพัมพัม
มีรายงานว่า liverpool นะครับกำลังตามล่าลายเซ็นของตันเลส มักโน ซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิลนะครับของสโมสรวาสโก ดากามา หลังจากที่ liverpool กำลังปรับกลยุทธ์ในการซื้อขายนักเตะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วาสโก ดากามานะครับทีมจากลีกบราซิลนะครับกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักนะครับ ซึ่งเหตุผลนี้เองนะครับที่ทำให้ทีมเนี่ยจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปนะครับเพื่อระดมทุนนะครับแล้วก็มาชำระหนี้สินของทีมนะครับ บวกกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เล่นงานสโมสรฟุตบอลในโลกในตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเหตุผลต่างๆนี้เองนะครับก็เป็นเหตุผลที่ liverpool นะครับจะสามารถคว้านักเตะรายนี้มาครอบครองได้ไม่ยากเลยนะครับ โดยทีมจากบราซิลนะครับอย่างวาสโก ดากามานะครับเคยขายเปาลินโญ่มาแล้วนะครับให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับตอนนั้นเนี่ยในราคาเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับทั้งที่ความจริงเนี่ยค่าตัวของเปาลินโญ่เนี่ยมีค่าสูงกว่านั้นนะครับแต่ว่าทีมจำเป็นต้องขายออกไปนะครับเนื่องจากจะต้องนำเงินมาเพื่อความอยู่รอดของทีมนะครับ แล้วก็มีรายงานจาก Daily Star นะครับที่บอกว่า liverpool นะครับกำลังจะคว้าตัวนักเตะอย่างตันเลส มักโนเข้าสู่ทีมนะครับ แล้วก็มีรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับที่บอกว่า liverpool กำลังตั้งเป้าซื้อนักเตะที่มีอายุน้อยๆเข้าสู่ทีมนะครับเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อนักเตะนะครับแล้วก็ จะใช้นักเตะในการปั้นเข้าสู่ทีมชุดใหญ่นะฮะ ส่วนมักโนเองนะครับลงเล่นให้กับวาสโก ดากามานะครับในซีเรียอาลีกสูงสุดของบราซิลนะฮะ เกือบเต็มฤดูกาลเลยนะครับนับว่าเป็นคนสำคัญของทีม แล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลนะครับชุดอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับจาก สิบ เกมนะครับเขาซัดไปแล้วถึง ห้า ประตูเลยนะครับทำให้ได้รับฉายาว่าเนย์มาร์คนต่อไปในตอนนี้นะครับ และเจ้าตัวนะครับก็ได้รับอนุญาตให้เล่นในเยาวชนทุกระดับเลยนะครับในสหราชอาณาจักร แต่บังเอิญนะครับไม่ใช่ liverpool แค่ทีมเดียวนะครับที่สนใจในนักเตะคนนี้นะครับ มีรายงานว่าเบนฟิก้าได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า สองจุดห้า ล้านปอนด์มาทาบทามแล้วเช่นกันนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับซัดแม่งเลยครับสวัสดี
ซัดแม่ง
กดไลค์แล้วจะติดตา กดติดตามแล้วจะติดใจพัมพัมพัม